วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเล่าเติมปัญญา
คุณต้องเดินให้ได้ก่อนที่จะวิ่ง พวกเราส่วนมากเคยได้ยินคำพูดที่ว่า การเดินทางนับหมื่นไมล์เริ่มต้นด้วยก้าวแรก แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นการเดินทางนับหมื่นไมล์เริ่มต้นด้วยการหัดเดิน ผมเน้นย้ำเช่นนี้เพราะผมเห็นคนมากมายพยายามก้าวกระโดดไปข้างหน้า แทนที่จะเริ่มต้นจากการหัดเดินแบบเดียวกับทารก พวกเราต่างเคยเห็นคนที่จะตัดสินใจลดน้ำหนักทีเดียว 20 โล พวกเขาเริ่มจากการอดอาหารเข้าฟิตเนสเพื่อออกกำลังกาย 2 ชั่วโมง ต่อจากนั้นก็วิ่ง 10 โล หลังจากทำได้ 1 สัปดาห์ พวกเขาก็ลดน้ำหนักได้ 2-3 โล จากนั้นความเจ็บปวดเบื่อหน่ายและความหิวโหยก็เริ่มเข้ามาบั่นทอนความตั้งใจและความมุ่งมั่น เพียงแค่สัปดาห์ที่ 3 นิสัยเก่าๆ ทั้งการกินจุ ไม่ออกกำลังกายและชอบดูทีวีก็หวนกลับมาอีกครั้ง แทนที่จะก้าวกระโดดไปข้างหน้า ผมแนะนำอย่างยิ่งให้เริ่มจากการค่อยๆ หัดเดินทีละก้าว เรื่องการเงินก็เหมือนกันนะครับ ความสำเร็จนะครับไม่ได้วัดกันที่ช่วงก้าวของคุณว่ายาวแค่ไหน แต่อยู่ที่จำนวนก้าว จำนวนปี รวมทิศทางที่ก้าวไป นี่แหละครับคือสิ่งที่จะตัดสินผลสำเร็จทางการเงินหรือว่าความล้มเหลว การเริ่มทำอะไรสักอย่างต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ทำแบบสม่ำเสมอ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นทำใหม่ เดี๋ยวมันก็สำเร็จเองครับ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ